เรื่อง ดอกไม้ในมืออัคคี ตอนที่ห้า ทำงานวันแรก คอนโดมิเนียมกับสำนักงานไม่ได้ห่างกันมากนัก อุณากรรณนั่งรถไฟฟ้ามาสองสถานี เดินเข้าซอยประมาณร้อยเมตร ก็ถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อาคารสูงไม่มากนัก แต่ตัวตึกเป็นแบบทรงกว้างใหญ่ ทั้งพื้นที่ลานจอดรถและสวนเล็กสำหรับให้พนักงานพักผ่อน รวมทั้งหมดแล้วทำให้สำนักงานแห่งนี้จัดเป็นอาคารใหญ่พอสมควร ร่างระหงเดินขึ้นบันไดหน้าอาคาร ส่งยิ้มให้พนักงานรักษาความปลอดภัยด้านหน้า จนใบหน้าเหลี่ยมคมของยามหน้าแดงซ่านเขินอาย ขอบคุณค่ะ อุณากรรณสมทบด้วยเสียงหวานนุ่มอีกครั้ง เลยพาให้พนักงานคนเดิมยิ่งอายหนัก เธอขมวดคิ้วแปลกใจเล็กน้อย แต่ไม่ติดใจอะไรมาก ตัวเธอเองมักไม่ถือตัวและทักทายคนตลอดทางเป็นปกติประจำอยู่แล้ว ด้วยอาชีพดูแลแขกบนเรือ ส่วนบุษบาเป็นหญิงขี้อาย มักทำเพียงรีบเดินและไม่ทักทายใครเลยตลอดทาง อุณากรรณผ่าร่างสูงโปร่งที่สูงขึ้นอีกด้วยรองเท้าส้นสูงสามนิ้วสีดำมันเงา สานด้วยเชือกขึ้นมาถึงข้อเท้า เพียงมองดูก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นแบรนด์เนมราคาแพง คอลเลกชันใหม่ของฤดูกาลนี้ กระโปรงสั้นเหนือเข่าสามนิ้ว แม้ไม่สั้นมาก แต่ในเมื่ออุณากรรณส่งร่างด้วยรองเท้าสูง ทำให้กระโปรงดูสั้นกว่าปกติ เสื้อเชิ้ตสีขาวตึงเรียบเน้นส่วนสัตว์ คลุมด้วยเสื้อคลุมผ้าทวิตลายเทาขาวราคาแพง สะพายกระเป๋าสีดำหนังแกะ ตอกหมุดทรงสี่เหลี่ยมขนาดมินิ ทั้งเนื้อทั้งตัว ดูราวกับว่าออกมาจากหนังสือแฟชั่นนิตยสารเสียงลิฟต์ดังขึ้น และประตูเปิดออกในชั้นบนสุดของสำนักงานตามแผนที่ของบุษบา รองเท้าส้นสูง กระทบพื้นกระเบื้องสีครีมสลับริ้วเทา ส่งเสียงเป็นจังหวะก้าวเดินมั่นใจ ตรงไปทางโต๊ะเลขานุการส่วนตัวของผู้บริหาร ซึ่งชั้นนี้ทั้งชั้น เป็นของนายอัคคี พิชญ์ภัทรโสภา เพียงคนเดียว สวัสดียามเช้าค่ะพี่ลิซ่า อุณากรรณชิงเอ่ยทักทายก่อนที่ร่างของเธอจะถึงโต๊ะทำงาน ส่งรอยยิ้มหวานหยดให้พี่ลิซ่า หรือเรียมสี แล้วย่างเยื้องไปยังเก้าอี้ด้านข้าง ใกล้กันที่ตัวเธอคาดเดาว่าเป็นโต๊ะของบุษบา ดวงหน้าหวานซึ้งของอุณากรรณเกือบสะกดกั้นหัวเราะไม่อยู่ เมื่อเห็นปากของลิซ่าอ้าค้างมองเธอ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนวนกลับขึ้นมาอีกครั้ง กระทั่งสบตากับเธอ วันนี้น้องแพรแต่งตัว เออ เปรี้ยวจัง อุณากรรณหัวเราะเบาๆ แล้วเอี้ยวลำตัวกลับไปส่งยิ้มหวาน ไม่นี่คะ แพรสวมปกติดีทุกอย่าง เพียงเปลี่ยนรองเท้าหรือเปล่ากับพี่ลิซ่า ลิซ่าหลุบตาลงมองรองเท้าสีดำ แบบสานไขว้ ไต่ขึ้นมาถึงข้อเท้าขาวผ่อง จึงพยักหน้ารับเหมือนพอจะเข้าใจ แม้ว่าภายในยังแย้ง ทุกอย่างของบุษบาวันนี้ ผิดปกติจนน่าประหลาดใจ แล้วนี่พี่เพิงมาหรือยังคะ ยัง วันนี้เห็นว่าจะเข้าสาย เพราะไปรับรองลูกค้าที่มาจากสิงคโปร์ อ๋อ งั้นเช้านี้ให้แพรทำอะไรบ้างคะ น้องแพรรับสายเหมือนทุกวันนะคะ จดรายละเอียดไว้ว่าใครโทรมาบ้าง ต้องการนัดหมายอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะแยกคนที่โทรมาเองค่ะ แล้วค่อยติดต่อกลับไปอีกครั้ง ว่าคุณอัคคีว่างเมื่อไหร่ ได้ค่ะ แค่นี้หรอคะ มีอย่างอื่นไหม แพรไม่มีอะไรทำน่าเบื่อออก สีหน้าพี่ลิซ่าเหมือนไม่อยากเชื่อ แต่เอื้อมมือหยิบแฟ้มส่งให้อุณากรรณสองแฟ้ม งั้นน้องแพรแปลเอกสารแล้วกันค่ะ เป็นสัญญาจากจีน พี่ไม่แน่ใจว่าน้องแพรแปลเอกสารได้หรือเปล่า ได้ค่ะ ภาษาอะไรคะ อ้อ ภาษาจีน แต่แค่สองแฟ้มเอง ไม่นานก็เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นให้แพรทำอะไรคะ อุณากรรณพูดขึ้นเมื่อเปิดแฟ้มดู เอกภาษาอังกฤษ แล้วโทจีนอย่างเธอ เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายดาย ไม่อยากรู้ว่าน้องแพรรู้ภาษาจีนด้วย ตอนเขียนใบประวัติส่วนตัวไม่เห็นกรอกไว้คะ เออ แพรลืมค่ะ แต่ตอนนี้พี่ลิซ่ารู้แล้ว คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ แพรขอตัวทำงานก่อนนะคะ อุณากรรณรีบเบือนหน้ากลับไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อหลบสายตาคำถามสอดรู้ซอกแซกของพี่ลิซ่า ทำทีขึงขังแปลเอกสาร สวัสดีค่ะ ฉันผู้บริหารคุณอัคคีค่ะ ค่ะ ยังไม่เข้ามาค่ะ ใครนะคะ อุณากรรณเสียงสูงขึ้นอีกนิด เมื่อปลายสายส่งเสียงแวดเข้ามา ขณะที่เธอเอ่ยแจ้ง ว่าอัคคียังไม่เข้ามาทำงาน เธอเป็นเลขาคนใหม่เหรอ ค่ะ เป็นผู้ช่วยเลขาค่ะ คุณอัคคียังไม่เข้ามา แจ้งเรื่องได้เลยค่ะ บอกเขาว่าเกรซโทรมาเรื่องนัดคืนนี้ เป็นงานอะไร แต่งตัวแบบไหน อ๋อ แล้วโทรกลับมาหาฉันด้วย ถ้าเขาไม่สะดวก เธอก็โทรมาแจ้งเองแล้วกัน ค่ะ จดไว้หรือยัง จดแล้วค่ะ เรื่อง ดอกไม้ในมืออัคคี ตอนที่หก ผู้ช่วยเลขา อุณากรรณแทบถอยหูโทรศัพท์ออกห่างไม่ทัน เมื่อคนชื่อเกรซกระแทกหูโทรศัพท์อย่างแรง คิ้วเรียวขมวดนิ่ง เดี๋ยวนี้ตามปกติต้องใช้โทรศัพท์แบบมือถือโทรเข้ามา ไม่น่ามีเสียงกระแทกหูโทรศัพท์แบบนี้ คล้ายโทรศัพท์โรงแรม โทรศัพท์บ้านอย่างไรอย่างนั้น ใครโทรมา ชื่อเกรซค่ะ เห็นว่าให้ถามเรื่องงานคืนนี้ให้สวมอะไร อ้อ คืนนี้มีเลี้ยงลูกค้าสิงคโปร์ อุณากรรณฟังนิ่งเงียบ แต่ภายในใจกรุ่นโกรธแทนพี่สาวฝาแฝด นี่มานั่งไม่ถึงสิบนาที มีสาวโทรเข้ามาหาแล้วหนึ่งคน คราวนี้ อุณากรรณเริ่มหงุดหงิดออกหน้าเห็นได้ชัด จนลิซ่าเองที่นั่งอยู่ด้านข้าง มองอย่างแปลกใจ ในทุกวัน อัคคีมักมีสาวโทรเข้ามาตามตื้อนัดหมายเป็นประจำ ซึ่งในทุกวันไม่เห็นบุษบามีอาการอะไร สวัสดีค่ะ ฉันผู้บริหารคุณอัคคีค่ะ ฉันรู้แล้วว่าฉันของอัคคี ขอพูดสายด้วยหน่อย คุณอัคคียังไม่เข้ามาค่ะ อย่ามาโกหก เรียกเขามารับสาย บอกเขาว่าฉันโดนัทโทรมา คงไม่ได้ค่ะ คุณอัคคียังไม่เข้ามา อุณากรรณกระแทกเสียงใส่ นี่เธอต้องมานั่งรับสายโทรศัพท์บรรดาสาวของว่าที่พี่เขย ไพร่นึกถึงบุษบา ต้องรับสายแบบนี้ทุกวัน ทนได้อย่างไรกัน แกอย่ามาตอแหล เรียกเขามารับสาย เรื่องสำคัญ อ้าวคุณ พูดดีๆ มาว่าฉันตอแหล ถ้าฉันตอแหลแล้วคุณล่ะ เรียกว่าอะไร โทรมาตามจีบผู้ชายแบบนี้ เรียกคนดีหรือไง ก็พอๆกันละวะ ลิซ่าสะดุ้งเฮือก ผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้พรวด จนเกิดเสียงล้อลากไปกับพื้น เบิกตามองผู้ช่วยเลขาสาวสวย ผุดคำพลุสวาทใส่ผู้หญิงของบอสใหญ่ แพร อุณากรรณสะดุ้งเฮือก เมื่อได้ยินเสียงพี่ลิซ่าตะโกนเสียงหลง ทำให้รู้สึกตัวสติกลับคืนมา ข่มความโกรธไว้กัดฟันพูดออกไป เอาเป็นว่าฉันจะเรียนคุณอัคคีให้นะคะ สวัสดีค่ะ แพร พูดแบบนั้นกับคุณโดนัทได้ยังไง นั่นดาราดังเลยนะ ที่เล่นละครไทยพีเรียดกำลัง on air อยู่ตอนนี้ อุณากรรณเดิมไม่ใช่ดูละครหรือภาพยนตร์ไทยอยู่แล้ว เธอจึงไม่รู้จักคนชื่อโดนัท แต่พอพี่ลิซ่าพูดเรื่องละครไทยพีเรียดที่กำลังโด่งดังเป็นกระแส เธอจึงนึกภาพผู้หญิงคนนั้นออก พร้อมเบะปากในใจ ไม่เห็นจะสวย สู้พี่แพรก็ไม่ได้ แพรขอโทษด้วยค่ะ ต่อไปจะระวัง แล้วนี่โน้ตพวกนี้เอาไว้ที่ไหนคะ เฮ้อ เอาเถอะ แพรเป็นเด็กใหม่อาจไม่เข้าใจกฎระเบียบ พวกโน้ตเดี๋ยวช่วงเที่ยงรวบรวมมาให้พี่ พี่จะเป็นคนเอาไปวางไว้บนโต๊ะบอสเอง ค่ะ งั้นแพรขอตัวทำงานก่อนนะคะ จ้า ลิซ่ามองแผ่นหลังเหยียดตรง ที่ปกคลุมด้วยผมยาวสยายหยักโศกเล็กน้อย สีดำเงางาม ผ่านการบำรุงอย่างดี ซึ่งตามปกติ ผู้ช่วยคนใหม่ของเธอ มักมัดผมเรียบร้อยเสมอ จึงเอียงคอมองสำรวจอีกครั้งอย่างจับผิด ดวงหน้าหวานตรงหน้าก็ยังคงเป็นดวงหน้าเดิม แต่มีเปลี่ยนไปบ้าง คล้ายคมชัดขึ้น หรือเป็นเพราะการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางกันแน่ เพียงไม่นานหลังจากนั้น งานแปลเอกสารสัญญาพร้อมพิมพ์ใหม่ ได้เสร็จเรียบร้อย จนลิซ่าเองยังตกใจ พักเที่ยงพอดี งั้นแพรขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ปกติเห็นไปกับบอส อุณากรรณ ไม่ทราบว่าเลขานุการของอัคคี รู้ตื้นลึกบางหนาระหว่างบุษบากับอัคคีมากน้อยขนาดไหน จึงยักไหล่แล้วหยิบกระเป๋าขึ้นมาสะพาย แต่บอสของพี่ลิซ่ายังไม่เข้ามา แล้วแพรก็หิวแล้ว ไปก่อนนะคะ ลิซ่าได้แต่มองตามรองเท้าส้นสูงสีดำที่กระทบพื้นกระเบื้องมันเงาเป็นจังหวะ เอ่ยหักห้ามไม่ทัน ตัวเธอนั้นไม่แน่ใจว่าผู้ช่วยคนใหม่กับบอสเป็นอะไรกัน รู้เพียงว่าในทุกวัน บอสจะพาบุษบาไปทานข้าว และกลับด้วยกันตอนเย็น แต่จากท่าทางของบอสที่มีต่อบุษบาคล้ายกับน้องสาวเพียงเท่านั้น แต่ทำไมต้องพาน้องสาวไปทานข้าวและรับส่งกันด้วยนะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานซ์ พริมรินอ่านให้ฟัง